สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็มาสวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC และทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะหลังจากที่แม่น้องไม่ได้มานั่งทำคลิป หลายเดือนเลยนะคะ นานมากๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำไมแม่น้องช่วงนั้นถึงไม่ได้มาทำคลิปใช่ไหมคะ หายไปไหน เพราะว่าช่วงนั้นแม่น้องทำงาน แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ให้เราต้องทำแล้วแบบว่าเหมือนมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือแบบ น้องนะคะ เป็นคนที่แบบแยกแยะแบบว่าเกี่ยวกับการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันไม่ได้อะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะหยุดก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีเวลาแม่น้องก็จะไลฟ์สดให้ดูอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้รู้ว่าแบบชีวิตครอบครัวแม่น้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำไมถึงหายไปนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ มาเตือนภัยนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่าใครที่ชอบกินเห็ดในต่างแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดในต่างแดนหรือว่าเป็นเห็ดอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้องนะคะ ค่ะก็คือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อ น่าจะประมาณ2เดือนที่แล้วนะคะ ก็คือว่าแม่น้องก็ได้ไปกินเลี้ยงกินข้าวที่บ้านเพื่อนนะคะ แต่ด้วยเหตุการณ์วันนั้นก็คือแบบว่าที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็คือมันก็จะมีแกงเห็ดนะคะ แบบ มีแกงเห็ดแล้วด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ก็คือว่าวันนั้นอะเพื่อนก็ชงเหล้าแบบว่ามันเป็นเหมือนช็อตอะค่ะเป็นเครื่องดื่มที่แม่น้องไม่เคยกิน มันก็จะเป็นแบบว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรข้างล่างมันก็จะเป็นแอลกอฮอล์หรือเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยสามชั้นรวมกันที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ก็ดื่มแค่ช็อตเดียวแค่นั้นแหละค่ะ ก็คือหลังจากนั้นก็กินข้าวขนมจีนแล้วก็ตำถั่วเขียวเอ้ยถั่วม่วงอะค่ะ ถั่วม่วงที่แบบว่าคนไทยพี่ๆคนไทยที่เขาปลูกในสวีเดนนะคะ มันจะเป็นสีม่วง ก็มีแค่นั้นแล้วก็มีแกงเปิดหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ ก็กินพอหลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีกิจกรรมร่วมกันผ่อนคลายสมองกันอะไรเงี้ยนั่งพูดคุยกันกับเพื่อนๆ ก่อนจะกลับบ้านแม่น้องก็เลยแบบว่าอ่ะกินก่อนก่อนกลับเผื่อหิวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราก็กินตั้งแต่หัววันแล้วใช่ไหมคะ พอดึกมาเราก็จะกลับบ้านก็กลัวหิว แม่น้องก็เลยมากินไอ้ ขนมจีนแล้วก็ตักน้ำแกงเปิดอะค่ะ ก็มีน้ำแกงเปิดที่เขาแกงเปิดไอ้หน่อไม้แล้วก็เห็ดรวมกัน พอกินเสร็จนะคะ มันก็แบบเหมือนแน่นตรงเนี้ยค่ะ แน่นแบบ ขึ้นมาเร็วมากเลยค่ะ กินน้ำยังไม่ทันถึงครึ่งแก้วนะคะ ได้วางแก้วน้ำแล้วก็แบบก็บอกเพื่อนนะคะ ว่าเจ๊เจ๊ หนูไม่รู้เป็นอะไรอะ่ะ คือหนูแน่นท้องแล้วหนูกลืนน้ำไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เลยว่าเอ้ยลองกินน้ำอีกลองกินน้ำอีกอะไรเงี้ยค่ะ มันแข็งขึ้นมาแบบว่า มันตีขึ้นมาเลยค่ะมาจุกอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ แน่นแล้วแข็ง แข็งแล้วกดแบบ กดไม่ลงเลยค่ะ <coughs> แข็งแข็งแบบกดไม่ลงแล้วก็เลย หายใจไม่ออกเจ๊หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เลยว่ากินน้ำอีกกินน้ำอีกน้องก็เลยกินน้ำดื่มน้ำลงไป มันไม่ไหลลงนะคะ มันอยู่แค่ตรงเนี้ย ยิ่งทำให้เราหายใจไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งทำให้หายใจไม่ได้ รู้สึกอาการตัวเองไม่ดีแล้ว ก็เลยขึ้นไปข้างบนไปเข้าห้องน้ำนะคะ พอไปเข้าห้องน้ำเสร็จ มันจะไม่อ้วกค่ะทุกคน ถ้ามันอ้วกมันจะรู้สึกดี คือณอาการตอนนั้นอะน้องเข้าใจถึงคนที่แบบว่า พอนึกย้อนหลังแล้วก็เศร้านะคะ รู้สึกว่าตัวเองผ่านความตายมาแล้ว มันทำให้เราปลงทำให้เราแบบ กลับมาย้อนคิดอะไรหลายๆอย่าง เราต้องทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่า ณตอนนั้นน้องรู้เลยว่า ตายแน่นอน คิดว่าตัวเองยังไงก็ต้องตาย ลูกก็วิ่งขึ้นไปกอดแม่ป๊าป๊าก็รีบวิ่งขึ้นไปมาม่าเธอโอเคไหมน้องก็เลยว่าป๊าป๊าฉันไม่โอเค จนได้สั่งเสียกันนะทุกคนได้สั่งเสียกันหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย ลูกก็ร้องไห้ ผัวกับลูกก็กอด แล้วทีนี้นะตอนนั้นคือมันร้อนร้อนตัวไปหมดร้อนแบบ คือแบบ มองเห็นหน้าลูกแบบริบหรี่อะมองเห็นหน้าผัวก็ริบหรี่แต่ในสมองค่ะ น้องเข้าใจแล้วว่า ณวินาทีนั้นอะแทนที่จะนึกถึงลูกตัวเองนะคะ ทุกคนนึกถึงแต่หน้าพ่อ ถ้าเกิดเราตายใครจะดูแลพ่อนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าก็บอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าแบบสั่งเสียทุกอย่างค่ะ ฉันฝากเธอดูแลลูกด้วยนะ ฉันไม่รอดแน่เลยอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็เลยว่าฉันไม่ให้เธอตาย ฉันไม่ให้เธอตายป๊าป๊าก็จะไปเปิดประตูหน้าต่างไอ้ห้องน้ำเพื่อนนะคะพอมันร้อนมันหายใจไม่ออกป๊าป๊าจะมากอดน้องก็เลยไม่ต้องกอด ฉันหายใจไม่ได้อะไรเงี้ย ป๊าป๊าพาฉันกลับบ้าน น้องก็บอกป๊าป๊านะคะ พาฉันกลับบ้าน พาฉันกลับบ้านป๊าป๊าก็เลยว่า ที่รัก ไอประมาณครึ่งชั่วโมงนะกว่าเราจะไปถึงโรงพยาบาลอะไรเงี้ย เท่าไหร่ก็ได้คือฉันไม่อยากมาตายใส่บ้านเพื่อน ถ้าตายก็ตายกลางทางในรถเราหรือว่าไปตายที่โรงพยาบาลหรือไปตายที่บ้านเราน้องก็พูดอย่างนี้นะคะ ฉันรู้ว่าฉันไม่รอดป๊าป๊าก็น้ำตาคลอเบ้านะคะ ฉันไม่ให้เธอตาย ฉันไม่ให้เธอตาย น้องก็โมโหเนาะคือแบบคนมันหายใจไม่ออกอะเนาะมันห้ามไม่ได้คนจะตายอะไรอย่างเงี้ย คือมันหายใจไม่ได้หายใจทางจมูกก็ไม่ได้หายใจทางปากก็ไม่ได้เพราะมันแน่นไปหมดท้องแน่นไปหมดน้องพอใจก็เห็นแม่ท้องแม่ทำไมเป็นแบบนี้น้องพอใจก็ร้องไห้นะคะ แล้วทีนี้น้องก็หายใจไม่ออกน้องก็เลยล้มตัวลงนอนตรงพื้นห้องน้ำเพื่อนนะคะ มันก็ไม่รู้สึก ผะอืดผะอมจะอ้วกนะคะ มันรู้แต่แน่นอย่างเดียวแน่นแล้วก็ร้อน น้องเข้าใจแล้วว่าคนยางตายออกเป็นยังไง มันออกเป็นเม็ดจริง ๆ ค่ะ เหงื่อมันไหลออกเป็นเม็ดจริง ๆ พอป๊าป๊าเห็นอาการแบบนี้ป๊าป๊าก็ ทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะ กอดเมียบอกเมียที่รักฉันรักเธอมากที่สุดนะ ฉันรักเธอมากที่สุดนะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนพยายามแบบทำยังไงก็ได้ให้เมียมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ ฉันจะดูแลเธอกับพอใจให้ดีที่สุด ฉันไม่ให้เธอตาย ฉันไม่ให้เธอตายอะไรเงี้ย แต่ด้วยความณวินาทีนั้นอะ ลมมันออกหูแล้วค่ะ ลมมันออกหูแล้ว น้องก็กลิ้งลงนอนแบบ น้องก็ ภาวนาจิตนะคะ ก็คือ ถ้าตายก็ขอให้แบบตายแบบสงบอะคือณตอนนั้นคิดว่าตัวเองยังไงก็ต้องตายอะไรเงี้ย แต่พอมันจะตายจริงๆอะคนเรามันกลัวตายอะทุกคนมันแบบเหมือนมีอะไรจะพุ่งออกจากปาก น้องก็เลยลุกขึ้นนะคะ พอลุกขึ้นแค่นั้นแหละ ยังก้มใส่ไอ้ชักโครกไม่ได้เลยค่ะ ก็คือว่าก็ยืนอ้วกอยู่ตรงไอ้อ่างล้างมือค่ะ ก็คือแบบว่า เหมือนไม่ต้องแบบ ใช้แรงอะไรเลยค่ะ มันเหมือนน้ำบาดาลพุ่ง เหมือนเขาเจาะน้ำบาดาลเลยค่ะ พุ่งออกมาเองพอเราก้มแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างพุ่งออกมา ทุกคนคะแบบ เหมือนณตอนนั้นอ่ะ เหมือนเราหลุดพ้นแบบ หลุดออกจากนรกมาเลยอะค่ะ คือแบบพอเราอ้วกออกปุ๊บน้องก็หายใจได้แบบโล่งหน่อย แต่ว่ามันยังรู้สึกไม่ดี ก็เลยบอกว่าป๊ากับลูกออกไปก่อน เดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่รู้สึกปวดท้องนะคะ แต่พอนั่งแค่นั้นแหละค่ะ มันก็แบบเหมือนมันขับพิษออกมาเองโดยอัตโนมัติอะค่ะ ก็คือเราก็ขับถ่ายออก พอขับถ่ายออกมาเสร็จ ก็รู้สึกดีแล้ว แต่ว่าหน้าซีดหมดเลย เพื่อนก็เอายาดมยาหอม ยาลมอะไรมาให้กินนะคะ ชงน้ำอุ่นชงต้มไผ่ล้างพิษนะคะ ให้กิน พอหลังกินเสร็จแล้ว ก็เลยขอตัวลากลับบ้านนะคะ บอกเพื่อนๆกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนป๊าป๊าก็เห็นเมียหน้าซีดมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพากันกลับบ้าน พอหลังจากที่กลับมาถึงบ้านนะคะ ยัง ก็คือแบบว่า อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย น้องก็เลยนั่งชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้อะค่ะ นั่งชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ แล้วก็เปิดดูตารางงานนิดนึง ก็คือกลัวลืมอะค่ะว่าเราเข้างานกี่โมงจริงอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้น มันรู้สึกแบบ เหมือนมันปวดท้องค่ะ ปวดท้องถ่าย แต่ว่ามันถ่ายไม่ออกอะไรเงี้ย มันก็ตีพิษขึ้นอีกค่ะทุกคน แบบเหมือนคล้ายๆว่าพิษมันยังออกไม่หมดอะมันก็ตีกลับมาอีก ก็เลยว่า เป็นอาการหนักเหมือนเดิมค่ะ คือปวดท้องถ่ายแต่ไม่ถ่ายแบบทุรนทุรายมากแบบจนสั่งเสียทุกอย่าง อันไหนที่ผัวไม่รู้ผัวก็ได้รู้ <laughs> จนแบบว่าได้สั่งเสียลูกนะคะ ว่าแบบน้องพอใจถ้าไม่มีแม่หนูก็พยายาม ต่อสู้กับตัวเองให้ได้นะ เข้มแข็งอย่าท้อถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้ ยังไงหนูก็มีป๊าป๊านะอะไรเงี้ย จนสั่งเสียลูกนะคะ แล้วทีนี้ป๊าป๊าบอกไม่ฉันไม่ให้เธอตาย ฉันจะพาเธอไปหาหมอ ป๊าป๊าฉันปวดท้องมากแต่ฉันไม่มีแรงเบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าก็ ใช้ยา เพราะว่าน้องมียาแบบว่าสอดสำหรับถ่ายอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน้องพอใจเขามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่ปกติอะไรเงี้ย แม่น้องก็ได้ยาตัวนี้ค่ะ มาจากเมืองไทยด้วยประมาณ 4-5 หลอดนะคะ ป๊าป๊าก็สอดเข้าให้ สอดเข้าให้ยังไงน้องก็ไม่มีแรงเบ่งค่ะทุกคน โทษนะคะ ป๊าป๊าก็ใช้นิ้วคว้านออกมาเลยค่ะ แบบ มาทนเจ็บหน่อยนะอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็คว้านออกมา จนแบบ ทุกคนค่ะคือแบบว่าไม่ได้ถ่ายใส่ชักโครกเลยนะคะ พอป๊าป๊าคว้านออกมาให้ มันก็ลาดลงตรงพื้นหมดเลยอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็มาทำความสะอาดนะคะ พอหลังจากที่แบบ ถ่ายออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบ ตัวเบาแบบเหมือนไม่มีแรงแบบเหมือน มันจะตายให้ได้เลยอะไรเงี้ย ป๊าป๊าก็ไปชงเกลือแร่มาให้กินนะคะ พอหลังจากที่ดื่มเกลือแร่ได้สักประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ อาการก็เริ่มมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา แต่พอหลังจากนั้นนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ น้องก็ยังขับถ่ายอยู่ค่ะ ขับถ่ายแบบ ไม่เป็นเวลาขับถ่ายแบบว่าเป็นน้ำอ่ะ แบบเหมือนมันขับสารพิษค่ะทุกคน เหมือนมันขับสารพิษเห็ดออกมาอะไรเงี้ย ตอนนี้แม่น้องก็สังเกตตัวเองเหมือนกันนะคะ เวลากินอะไรก็จะรู้สึกแพ้เร็วอะไรเงี้ยและอย่างก็คือพอหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้มาแล้ว เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตรงนั้นไม่มีใครเป็นอะไร มีแค่แม่น้องคนเดียวที่แพ้นะคะ ดังนั้นแม่น้องก็เลยอยากจะมาเตือนภัยให้เพื่อนๆพี่ๆสาวๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าอยู่ ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่ชอบกินเห็ด ถ้าเรากินเห็ดนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ค่ะ หรือว่าก็พยายามเช็คเห็ดตัวนั้นก่อนว่ามันคือเห็ดที่มีสารพิษไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีวิธีการเช็คอยู่ แต่หลักๆเลยนะคะ ถ้าเกิดกินเห็ดก็อย่าดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ คือน้องรู้เลยว่าแอลกอฮอล์กับเห็ดอ่ะมันไม่ถูกกันนะคะ ทำไมน้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ น้องบอกว่าน้องแพ้เห็ดกับแอลกอฮอล์เพราะว่า พอหลังจากนั้นมาน้องก็มาเล่าให้พวกพี่ๆฟังนะคะ พี่ๆที่รู้จักกันเขาก็กินแค่เห็ดคันเทเลนนะคะ ก็คือคันเทเลนอ่ะก็คือว่าเห็ดเหลืองอะค่ะ วันนั้นเขาก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเขาก็ร้อนเขาก็หายใจไม่ออกกระวนกระวายเขาเลยนึกได้ ที่น้องบอกว่าเวลากินเห็ดห้ามดื่มแอลกอฮอล์แต่ด้วยความที่ว่าพี่เขาอาจจะธาตุที่แข็งแรงกว่าแม่น้องนะคะเขาก็เลยไม่แพ้และอีกอย่างเห็ดตัวนั้นพิษมันก็อาจจะไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นน้องก็อยากจะมาเตือนภัยให้เพื่อนๆนะคะว่าถ้าเรากินเห็ดเราก็อย่ากินเยอะหรือว่ากินพอประมาณแล้วก็อย่ากิน อย่ากินแอลกอฮอล์ร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนแม่น้องค่ะ ก็คือผ่านความตายมาแล้ว มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ากลับมาย้อนคิดว่าอะไรที่เราควรทำก่อน อันไหนที่เราทำได้ก่อนเราตายเราก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะมาเตือนภัยค่ะ เรื่องการกินเห็ดนะคะ อันไหนที่เห็ดเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องกินค่ะ บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย ถ้าเราไม่รู้เราก็คัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ที่หลักๆเลยคือห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่ยังมอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ไม่ว่าจะหยุดทำคลิปนานแค่ไหนก็ยังเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาดูและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ยุโรปค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ